สวัสดีครับผมวันนี้เราจะมา อธิบายถึงการใช้งานตัว interface Android นะครับของ Mazda สาม ซึ่งรถ Mazda สาม คันนี้ก็ติดทั้ง interface Android นะครับแล้วก็ ดิจิตอลทีวีนะครับคืออธิบายอย่างนี้ก่อนคือติดตั้ง interface เข้าไปตัวนี้นะครับแล้วก็ดิจิตอลทีวีเข้าไปนะครับการใช้งานเนี่ย คุณผู้ใช้งานจะต้อง สับการใช้งานในเรื่องของเสียงนะครับผมถ้าเราต้องการใช้ใช้กล่อง ตัว interface ของ Android นะครับเราก็ไป เราหมุนที่ตัว iDrive นะครับหมุนที่ตัว iDrive ตัวนี้นะครับมาที่เสียงตรงนี้นะครับผม พอกดเข้าไปปั๊บเนี่ยครับ อ่าฮะ เลือกความบันเทิงครับผม เห็นไหมครับ เสร็จแล้วหมุนลงไปที่บลูทูธในกรณีที่เราต้องการเอาเสียงของ interface ที่เป็น Android นะครับ อ่าฮะเลือกให้เป็นบลูทูธตัวนี้ นะครับผม หลังจากนั้นเราก็จะมากด ปุ่มวางสายตรงนี้นะครับ ค้างไว้นะครับเพื่อเข้าไปในหน้าของตัว Android อ่าฮะแล้วตรงนี้เราก็กดเข้าไปที่การตั้งค่าครับ ดูบลูทูธนะครับว่ามันเชื่อมต่อหรือยัง เนี่ยครับ แสดงว่า connect กับตัว ตัว บลูทูธของตัวรถแล้วตอนนี้ก็ เล่นตรงนี้เสียงก็จะออกแล้วครับ การเปิดแผนที่นำทางต่างๆก็ต้องสับตรงนี้ก่อนในการใช้งานการฟังเพลงหรือการเล่น เอ็ม วี ก็เหมือนกันนะครับตรงส่วนนี้ผมก็จะ login ให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นะฮะแต่ว่าทุกครั้งที่เราขึ้นมาเนี่ยตัวหน้าจอมันจะถูกล็อกอยู่เราจะเข้าไปดู เมนูต่างๆไม่ได้นะครับ กดค้างไว้ที่หน้าจอครับแล้วใส่ password ลงไป ตัวนี้เป็นการตั้งค่านะครับ password อันนี้เจ้าของรถก็จะรู้คนเดียวนะครับผมแล้วก็เนี่ยครับพอกดเข้ามาแล้วก็จะมีไอคอนต่างๆให้เราเลือกได้ละ อันนี้นะครับ อ่าฮะ กด back ออกมา ในกรณีที่ผมต้องการที่จะเอา แอปต่างๆหรือการใช้งานเนี่ยเอาไปวางหน้าจอแล้วก็ กดค้างไว้นะครับ แล้วก็ลากไปวางได้เลย ตรงนี้นะครับก็เพิ่มการใช้งาน ของเราได้ตามที่เราต้องการจะใช้งานนะฮะ แผนที่ที่เป็น Google Map ก็ใช้งานได้นะครับลองเข้าให้ดูก่อน อ่าฮะ นี่ครับ อันนี้เป็นการใช้แผนที่ Google นำทางได้เพราะว่า interface ตัวนี้ก็มีระบบนำทาง จี พี เอส ในตัวอยู่แล้วนะครับ ก็ เชื่อมต่อ Wi-Fi ให้เรียบร้อยก่อนนะครับถึงจะ เล่นอินเทอร์เน็ตได้เดี๋ยวผมลองดูว่าอันนี้เราต่อ Wi-Fi ไว้หรือยังนะครับ อ่าฮะอันนี้ก็เชื่อมต่อไปแล้วแต่ว่าเหมือนสัญญาณจะอ่อนนะครับ ก็เข้า Play Store ได้ อ่าฮะ อันนี้รู้สึกสัญญาณจะอ่อน ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาดูการใช้งานดิจิตอลทีวีกันนะครับ ก็คือ คุณลูกค้าก็ต้อง กดปุ่มวางสายนะครับ อีกทีหนึ่งนะครับ มันก็จะกลับมาหน้าดิจิตอลทีวีแต่ตอนนี้เสียงมันยังไม่มานะครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราเอาเสียงเนี่ยไปเชื่อมต่อกับตัวบลูทูธไว้ เราก็ต้องกดอีกทีหนึ่งครับ กดปุ่มวางสายค้างไว้อีกทีหนึ่ง นะครับ เพื่อออกมาหน้าปกติของตัวรถก่อนนะครับ แล้วก็กด เลื่อนไปที่ เอ ยู เอ็กซ์ ครับผม แล้วกดเลือก เอ ยู เอ็กซ์
เนี่ยมัน self locking
อ่า
ครับ เป็นไปได้อย่างสูงเลยว่าไอ้ control เธอเนี่ย
ตอนนี้เสียงของดิจิตอลทีวีจะมาแล้วครับ
ถ้าทำงานผิดพลาดปั๊บเนี่ย ถ้าไม่มีสัญญาณมาเนี่ย แล้วถ้าเธอไม่ใช้ self locking เนี่ย
นี่ครับ
อันนี้ก็ถูกหวยเหมือนกัน
นี่คือหน้า Android กดอีกทีนึงนะครับเพื่อไปหน้าของดิจิตอลทีวี
ครับแต่อันนี้เป็น self lock อ่าดีแล้ว อันนี้ดีแล้ว อันนี้ก็เชื่อเธอไง คือคือจะชมว่า concept นี้ถูกต้องที่ใช้ actuator แบบ
นี่ครับ มันก็จะมาที่หน้าดิจิตอลทีวีนะครับ
self locking ก็คือถ้าไม่มีไฟมาไม่มีสัญญาณควบคุมมา
แค่นี้เองแล้วเราก็ใช้รีโมท
อยู่อย่างนั้นไปผมผมชอบนะ อุปกรณ์เนี่ยผมว่าใช้ได้
ตัวนี้นะครับรีโมทของดิจิตอลทีวีตรงนี้นะครับ
แล้วก็น่าจะ น่าจะทำให้มันเป็น
ในการเปลี่ยนช่อง
mass production ให้ได้
ก็แล้วแต่รุ่นครับว่าคุณลูกค้าเลือกกล่องรับดิจิตอลทีวีรุ่นไหนรีโมทและการใช้งานของตัวรีโมทมันก็แตกต่างกันออกไป
จากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
อย่างตัวนี้จะใช้การกดปุ่มโอเคเพื่อดูการเลือกช่องต่างๆนะครับ
เอามาใช้งานเพื่อ
แล้วกดปุ่มโอเค
ช่วยเหลือเพื่อนร่วมมนุษย์คน
เนี่ยฮะ รายการช่อง
ที่บางที
มันจะขึ้นมาให้เราเห็น
ไม่มีโอกาสที่จะช่วยเหลือตัวเองได้ดี
อ่าฮะเราต้องการดูช่องไหนเราก็เลือกหาได้เลย
ก็คาดหวังว่าจะติดหนึ่งในสิบ
อย่างเงี้ยครับ มันก็มีชื่อช่องให้
เพราะว่ามันเป็นสิ่งประดิษฐ์ที่จะ
อ่าฮะแล้วกดโอเคทีหนึ่ง ครับผม มันก็จะเปลี่ยนช่องให้นะฮะ อันนี้ก็ไปช่อง Workpoint
วิทยาคมนะคะ
แค่นี้เองครับ การใช้งาน
ถึงเรื่อง
ไม่ยาก
ขึ้นรถเมล์
แล้วก็ได้ interface ที่เป็น Android แท้ๆเลยนะครับ
ขึ้นรถเมล์อย่างไร
อ่าฮะ เดี๋ยวผมกลับไปที่ interface ทีหนึ่งของ Android ให้ดูนะครับว่า ว่ามันเป็นยังไง อ่าฮะ ก็เหมือนเดิมครับ กดที่เสียง ตั้งไว้ที่บลูทูธ นะครับ ไม่ยากครับผม แล้วกดปุ่มวางสายทีหนึ่ง แล้วก็กลับมาที่ Android เห็นไหมครับ การใช้งานไม่ยากเลย อันนี้เป็น Android แท้ๆ ไม่ต้องไป ยุ่งยากกับการใช้รีโมท Android และทัชสกรีนหน้าจอได้เลย อ่าฮะ เนี่ยครับ ก็ตัวนี้ก็เป็นเวอร์ชัน สี่จุดสี่ แล้ว เห็นไหมครับ Android เวอร์ชัน สี่จุดสี่จุดสี่ ถือว่าใหม่แล้วครับในรถยนต์ แล้วก็ความรวดเร็วและความเสถียรผมถือว่าโอเคเลยครับ ตัวนี้เล่นมาก็ยังไม่เจอปัญหาอะไรนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบนะครับ คนที่ ชอบเทคโนโลยีอยู่แล้ว แล้วก็ใช้งานพวกหนังที่ดาวน์โหลดมาแล้วเนี่ย ผมว่าตัว เอ็ม เอ็กซ์ Player มันก็รองรับไฟล์หนังได้เยอะอยู่แล้วครับ แล้วก็โปรแกรม เอ็ม เอ็กซ์ Player ตัวนี้เนี่ย ข้อดีคือเราสามารถกดเปลี่ยนเพลงเปลี่ยนหนังเนี่ยที่ control พวงมาลัยสั่งงานโปรแกรม เอ็ม เอ็กซ์ Player ได้ด้วย ซึ่งเป็นถ้าเป็น Android ทั่วไปเนี่ยมันทำอย่างนั้นไม่ได้แน่นอนครับอ่าฮะก็วันนี้ก็จบ การใช้งานนะครับในในใน Mazda สาม ไม่ใช่เท่านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราค่อยพบกันกับรถคันต่อไปครับผม สวัสดีครับ